Good afternoon วนมาที่ Good afternoon อีกนะคะ ไม่พูดอะไรมากแล้วคือเหนื่อยค่ะ รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่า การร้องเพลงมันใช้พลังงานเหมือนกันนะคะ ร้องเพลงใช้พลังงานมันก็เลยเหนื่อยนะคะ แล้วการที่ เรา จะต้องใช้พลังงานเยอะๆ เราจะต้องกินพวกประเภทคาร์โบไฮเดรต นะคะ คาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตหาง่ายมากค่ะ เดินออกไปนอกบ้านคุณก็เจอแล้วนะคะ อะไรอะไรก็มีคาร์โบไฮเดรต อะไรอะไรก็มีคาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหาไม่เจอนะคะ เอิ่ม เมื่อเรา เมื่อเมื่อเราหมด พลังงานเราต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะคะ อืม อืม ชวน คุณ Paowalee นะคะ ชื่อเพลง วอนลมฝากรักค่ะ เอานามสกุลได้ไหมคะ คุณ Paowalee พรพิมลนะคะ แต่ว่าถ้าลงน้อยลงใต้คลิปคือเขียนเป็นคุณ Paowalee เฉยๆนะคะ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน ห่างกันสุดครำควรหนาวลมกับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอย นอนยังละเมอ เธออยู่หนใด วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ ใจ ร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ป่องกะลมคอยสุขคอยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าหลงคอย เหนื่อยจริงอะเหนื่อย I'm trying I'm trying จริงนะคะ คือ ไม่ทราบนะคะว่าเป็นโทรศัพท์เป็นอะไรนะคะ ว่าบอกฮู้ บอกฮู้ว่าเป็นอีหยังนะคะ คือ ไม่ไม่ มาโรมา มันขึ้นมานะเตือนว่า เน็ตจะหยุดอย่างนี้นะคะก็เลยต้องไปกดหยุดนะคะ คือ จะไปถามน้องก็ คิดไม่ออกว่าจะตัดสินใจจะไปถามหรือไปถามดีไม่ดีนะคะ ขึ้นพอขึ้นมาปุ๊บแล้วคือระยะละขึ้นมาขึ้นมาเราต้องกดกดกดเพื่อที่จะต่อเน็ตนะคะ ถ้าไม่กดไปเน็ตหายนะคะ อืม โอเควันนี้นะคะ Goodbye นะคะ แล้วก็ um, see you see you day ไหนอะ I'm not sure นะคะ I'm not sure มาไปดินเนอร์ก่อนนะ ไปหาอะไรดินเนอร์นะคะ ไม่งั้นจะแบบว่าจะ เราจะ walk walk ไม่ไหวนะคะจะ walk ไม่ไหวนะคะ ดินเนอร์ในอืม อะไรอะ อะไรของตู้เย็นเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ได้รู้ทุกคำนะคะ ใครรู้บ้างคะ ภาษาอังกฤษตู้เย็นแปลว่า เอ๊ยภาษาอังกฤษ ตู้เย็น ตู้เย็นเรียกว่าอะไรนะคะ เออเราต้องอ่า เราต้องสามัคคีกันนะคะ สามัคคีกันนะคะ ถึงเราจะ เราจะมีความคิดเห็นในด้านของการที่ว่า ไม่หรอก เอ่อเอาในด้านของที่ว่า เอ่อ ไม่แต่ก่อนจะมีเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงนะคะ เขาเรียกเสื้อตั้งขึ้นมาเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะ ถึงเราจะมี คือคือ เอ่อไม่อะคือยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมไม่ยอมอย่างเดียวไม่ยอมอย่างเดียวคือว่า แต่ไม่ยอมแต่ไม่ยอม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 กันนะคะ ทั้งเหลืองทั้งแดงนะคะ รับรองคุณเข้าสู่ธุรกิจนี้ คุณไม่ได้เข้ากันมาดีๆ เดี๋ยวคุณเข้ามาทะเลาะกันแน่นอนนะคะ ถ้าคุณ ถ้าคุณยังไม่เอ่อ slow promotion ของคุณ <laughs> อะไร slow promotion โอเค นะคะ เอ่อ นะนะคะ ขอฝากเอาไว้นะคะ ขอฝากเอาไว้นะคะ only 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 นะคะ only เท่านี้นะคะ วันนี้วันสำคัญนะคะ อยากจะให้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ เพราะว่าปีหนึ่งนะคะ เอ่อ เรามีวันพ่อแห่งชาติสักปีหนึ่ง มีวันแม่แห่งชาติสักปีหนึ่งนะคะ เราจะได้คิดถึงบุญคุณของพ่อและของแม่เรานะคะ ว่ากว่าจะเลี้ยงเราโตขึ้นมานี่นะคะ ได้ถึงอายุเท่าไหร่ ทำงาน เรียนหนังสือทำงานนะคะ ลำบากลำบนฝ่าฝนมรสุมกันมาเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็อยากจะให้เอ่อ เรียกว่าวันพ่อแห่งชาติละกันนะคะ Father ค่ะ Love Father.